สวัสดีครับผมมิสเตอร์บีในวิดีโอนี้เราจะไปดูสุดยอดไดโนเสาร์กินเนื้อบนบกและสุดยอดไดโนเสาร์กินเนื้อใต้ทะเลลึกขึ้นชื่อว่าไดโนเสาร์นั้นณปัจจุบันนี้มันเป็นสัตว์ที่สูญพันธุ์ไปแล้วแต่อย่างไรก็ตามเราจะขุดเรื่องของมันขึ้นมาบ่นให้เพื่อนๆได้ฟังกันเราไปเริ่มจากนักล่าบนบกก่อนเลยนะครับไทแรนโนซอรัสหรือที่เรียกว่าทีเล็กมันเป็นไดโนเสาร์กินเนื้อขนาดใหญ่มันมีถิ่นอาศัยอยู่ตลอดทั่วตะวันตกเฉียงเหนือของทวีปอเมริกาซึ่งกว้างกว่าไดโนเสาร์วงเดียวกันไทแรนโนซอรัสอาศัยอยู่ในยุคครีเทเซียตอนปลายหรือประมาณ หกสิบแปดถึงหกสิบห้า ล้านปีมาแล้วมันเป็นหนึ่งในไดโนเสาร์พวกสุดท้ายที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับนกซึ่งมีชีวิตอยู่ก่อนยุคการสูญพันธุ์ครั้งที่สามในยุคครีเทเซียไทแรนโนซอรัสเป็นสัตว์กินเนื้อเดินสองขาพวกมันมีกะโหลกศีรษะที่ใหญ่และเพื่อสร้างความสมดุลมันจึงมีหางที่มีน้ำหนักมากและขาหลังที่ใหญ่และทรงพลังแต่กลับมีขาหน้าขนาดเล็กและมีสองกรงเล็บถึงแม้ว่าจะมีไดโนเสาร์กินเนื้อชนิดอื่นๆที่มีขนาดใหญ่กว่ามันแต่มันก็มีขนาดใหญ่ที่สุดในไดโนเสาร์วงเดียวกันและเป็นหนึ่งในกลุ่มผู้ล่าที่มีขนาดใหญ่ที่สุดบนผืนพิภพด้วยลำตัวยาวกว่า สิบสาม เมตรและสูงกว่า สี่ เมตรจากพื้นถึงสะโพกและอาจจะหนักถึง หกจุดแปด ตันในยุคสมัยของไทแรนโนซอรัสนั้นยังมีนักล่าขนาดใหญ่อื่นๆอยู่ไทแรนโนซอรัสอาจจะเป็นนักล่าที่อยู่บนสุดของบ่วงโซ่อาหารเหยื่อของมันได้แก่ไดโนเสาร์ทั่วไปซึ่งพวกมันมีร่างกายที่แข็งแรงและดุร้ายเป็นอย่างมากสำหรับเจ้าทีเร็กซ์นะครับคาชาโลดอนโตซอรัสมันเป็นหนึ่งในไดโนเสาร์กินเนื้อที่มีขนาดใหญ่โตและแข็งแรงที่สุดพวกมันมีขนาดลำตัวกว่า สิบสาม เมตรอาศัยอยู่ในทวีปแอฟริกาเหนือเมื่อประมาณ เก้าสิบสามถึงหนึ่งร้อย ล้านปีมาแล้วคาชาโลดอนโตซอรัสมาจากภาษากรีกแปลว่าขรุขระหรือคมนักวิทยาศาสตร์ให้ประมาณการความยาวของคาชาโลดอนโทซอรัสระหว่าง สิบสองถึงสิบสาม เมตรและหนักระหว่าง หกถึงสิบห้า ตันคาชาโลดอนโตซอรัสเป็นสัตว์กินเนื้อที่มีปากใหญ่และมีฟันที่แหลมคมมีกะโหลกศีรษะยาวประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตรปัจจุบันกะโหลกศีรษะของไดโนเสาร์กินเนื้อขนาดใหญ่ที่สุดคือเจ้าไจแกนโนโตซอรัสที่มีกะโหลกยาวถึง หนึ่งจุดเก้า เมตรเกือบ สอง เมตรเลยนะครับซึ่งเป็นญาติของมันเองคาชาโลดอนโทซอรัสถูกค้นพบครั้งแรกที่แอลจีเรียในปีคศหนึ่งเก้าสองเจ็ด คาชาโลดอนโทซอรัสเป็นไดโนเสาร์กินเนื้อที่ร่อนเร่หาอาหารทั่วไป มันไม่ได้อยู่เป็นกลุ่มหลายตัว ฟันของมันมีขนาดใหญ่กว่า แปด นิ้ว และเหมาะสำหรับฉีกเนื้อ เพราะมีลักษณะที่คล้ายกับฟันปลาฉลาม ดังนั้นมันจึงได้ชื่อว่ากิ้งก่าฟันฉลาม โดยมันจะล่าไดโนเสาร์กินพืชขนาดกลาง ไปจนถึงโซโลพอดที่มีขนาดใหญ่เป็นอาหาร แต่ในยุคของมัน มันไม่ได้เป็นกลุ่มนักล่าที่ใหญ่ที่สุดบนบ่วงโซ่อาหาร มันยังมีคู่แข่งอย่างเช่นสไปโนซอรัสที่ยาวกว่า สิบแปด เมตร ซึ่งถูกค้นพบในทวีปแอฟริกาเหนือเหมือนกันซึ่งยืนยันว่านักล่าขนาดใหญ่ทั้งสองนี้ได้มีชีวิตอยู่ในยุคเดียวกัน ไจแกนโนโตซอรัส ไจแกนโนโตซอรัสมีถิ่นอาศัยอยู่ที่ทุ่งปาตาโกเนียที่ประเทศอาร์เจนตินา ช่วงกลางยุคครีเทเซีย เก้าสิบสามถึงแปดสิบเก้า ล้านปีที่แล้ว พบซากฟอสซิลในปี หนึ่งเก้าเก้าสาม เป็นหนึ่งในสามไดโนเสาร์กินเนื้อที่โตและดุที่สุด ความยาวของมันอยู่ที่ สิบสามจุดห้า เมตร และน้ำหนักของมันอยู่ระหว่าง หกจุดห้า ถึง สิบสาม ตัน ความยาวกะโหลกศีรษะอยู่ที่ สอง เมตร ขนาดของมันยาวกว่าไทแรนโนซอรัสหรือทีเร็กซ์มากเลย นักวิทยาศาสตร์คาดการณ์ว่าเจ้าไจแกนโนโตซอรัสตัวนี้สามารถทำความเร็วได้ถึง สิบสี่ เมตรต่อวินาที สไปโนซอรัส สไปโนซอรัสมีความหมายว่าสัตว์เลื้อยคลานมีแผง มันถูกค้นพบครั้งแรกในประเทศอียิปต์ในปีคศ หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ มันเป็นสัตว์กินเนื้อยืนสี่ขา และอาจจะยืนสองขาได้ เมื่อดูจากขนาดขาทั้งสองข้างของมัน มีจุดเด่นก็คือ กระดูกสันหลังมีแผงที่สูงคล้ายกับใบเรือ มี สิบเอ็ด ชิ้น ชิ้นที่ยาวที่สุดมีความยาวอยู่ที่ หนึ่งจุดหกเก้า เมตร เชื่อกันว่าใช้ควบคุมอุณหภูมิในร่างกายของมัน เนื่องจากถูกค้นพบซากฟอสซิลในประเทศอียิปต์จึงได้สันนิษฐานเช่นนั้น กะโหลกศีรษะของมันจะมีจะงอยปากแคบที่เต็มไปด้วยฟันรูปกรวย และมีหงอนคู่ขนาดเล็กอยู่เหนือดวงตา แขนของมันมี สาม นิ้ว สามารถใช้เป็นอาวุธและจับเหยื่อได้เป็นอย่างดี พวกมันมีความยาวอยู่ที่ สิบหกถึงสิบแปด เมตร ส่วนกะโหลกศีรษะยาวอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า เมตร และพวกมันมีน้ำหนักอยู่ที่ สิบ ตัน อาศัยอยู่ในทวีปอเมริกา มีชีวิตอยู่ในตอนกลางของยุคครีเทเซีย หนึ่งร้อย ล้านปีที่แล้ว ในช่วงที่มันอาศัยอยู่ในยุคครีเทเซียตอนกลาง มันมีคู่แข่งที่สำคัญอย่างคาชาโดดอนโทซอรัส ที่อาศัยอยู่ในยุคเดียวกันที่มีความยาวกว่า สิบสาม เมตร และเป็นไดโนเสาร์กินเนื้อที่ใหญ่เป็นอันดับสามของโลก สไปโนซอรัส เป็นไดโนเสาร์กินเนื้อที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของโลก แต่ถ้าเป็นในเกม Ark Survival นะฮะ ผมว่าสู้ไดโนเสาร์ชนิดนี้ไม่ได้เลยเนี่ย ถ้ามาเปรียบเทียบตัวใส่กันแล้วเนี่ย มันสู้ไจแกนไม่ได้เลยนะ ยืนเรียงกันเลยเนี่ย ไจแกนแม่งสูงใหญ่มากเลย นับตั้งแต่สมัยโบราณนานมาแล้ว พื้นที่ท้องน้ำมืดดำของมหาสมุทรได้ทำให้มนุษย์เกิดจินตนาการถึงอสูรกายร่างยักษ์ที่น่าหวาดกลัว ทว่าย้อนกลับไปในโลกยุคดึกดำบรรพ์เมื่อครั้งที่ไดโนเสาร์ครอบครองทั่วพื้นแผ่นดินนั้น ท้องน้ำของมหาสมุทรก็เป็นที่อยู่อาศัยของเหล่าอสูรกายที่น่าหวาดกลัวเช่นกัน นอกจากพวกไดโนเสาร์และเทโรซอร์แล้ว ที่ยังมีชีวิตอีกกลุ่มหนึ่งที่น่าเกรงขามไม่แพ้กัน นั่นคือสัตว์เลื้อยคลานใต้ทะเลทั้งหลาย สัตว์กลุ่มนี้มีวิวัฒนาการมาตั้งแต่ยุคเพอร์เมียน ยังมีบางชนิดที่หากินใกล้กับแหล่งน้ำ และได้เริ่มกลับลงไปใช้ชีวิตในน้ำอีกบางส่วน ซึ่งสัตว์ชนิดแรกก็คือมีโซซอรัส มีโซซอรัสถือเป็นสัตว์เลื้อยคลานทะเลรุ่นแรกๆ พวกมันมีลักษณะทั่วไปที่คล้ายกับจระเข้ มีขากรรไกรเรียวยาว และมีฟันที่แหลมคม จัดเรียงกันเต็มปากอย่างสวยงาม ซึ่งอาจจะใช้สำหรับดักจับพวกกุ้งตัวเล็กๆ และอาจจะมีหางที่แบนคล้ายกับครีบ รวมทั้งเท้าที่เป็นพังผืดเพื่อช่วยในการว่ายน้ำได้ดีขึ้น พวกสัตว์เลื้อยคลานในทะเลยุคนั้น บางส่วนสามารถรอดจากการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ได้อีกด้วย อิกทิโอซอรัส ต่อมาเมื่อเข้าสู่จูราสสิกก็ได้มีสัตว์เลื้อยคลานทะเลกลุ่มอื่นๆปรากฏขึ้น โดยสัตว์เหล่านี้ได้มีวิวัฒนาการแปลสภาพของขาทั้งสี่ให้กลายเป็นครีบเพื่อใช้ในการเคลื่อนตัวในน้ำ อย่างเช่นพวกพีซีโอซอร์มันมีลำตัวอ้วน หางสั้น มีขาทั้งสี่เป็นครีบลักษณะคล้ายกับใบพาย ส่วนสัตว์ในกลุ่มนี้แยกเป็นพวกคอยาวกับพวกคอสั้น โดยพวกคอยาวนั้นจะมีหัวเล็กและลำตัวยาว ลักษณะของพวกมันจะดูเหมือนเต่าทะเล ไม่มีกระดอง ที่มีคอเป็นงู รูปร่างของมันเหมาะสำหรับล่าสัตว์น้ำขนาดเล็กกินเป็นอาหาร พวกมันคอยาวที่เป็นที่รู้จักกันดี ที่มีลำคอยาวถึง ห้า เมตร ซึ่งเท่ากับ สองในสาม ของความยาวทั้งหมดของมัน มันเป็นสัตว์เลื้อยคลานใต้ทะเล ชื่อของมันหมายถึงกิ้งก่าปลาอิทิโอซอรัส ในปีคศหนึ่งแปดสองหนึ่ง มันอยู่ในทะเลรวมกับสัตว์ทะเลอื่นๆ ในทวีปยุโรป เช่น เบลเยียม อังกฤษ สวิตเซอร์แลนด์ อิทิโอซอรัสนั้น ถ้าตัวเล็กแล้วจะมีความยาวอยู่ที่ประมาณ สอง เมตรขึ้นไป ปลาและปลาหมึกนั้นคืออาหารของพวกมัน มันเป็นนักล่าในมหาสมุทรในยุคเก่า และมันเป็นผู้ล่าที่น่าเกรงขามเลย เพซิโอซอรัส เพซิโอซอรัส เป็นสัตว์เลื้อยคลานที่อาศัยอยู่ในทะเลยุคเดียวกับไดโนเสาร์ มีผู้อ้างว่าเคยพบเห็นพวกมันกว่า สี่พัน ครั้ง และมีรูปถ่ายทั้งภาพนิ่ง และภาพยนตร์อีกมากมาย เพซิโอซอรัส เป็นสัตว์ที่มีรูปร่างหลายขนาด แต่ส่วนมากแล้วคนที่พบเห็นมันจะเห็นแต่ขนาดใหญ่เท่านั้น โดยจากคำให้การของพยานที่เคยเห็นรูปร่างของมัน ประมวลผลออกมาได้ดังนี้ ความยาวลำตัวมากกว่า ห้าสิบ ฟุต โดยรอบลำตัวประมาณ สิบสอง ฟุต มีหัวขนาดเล็กมากๆ เมื่อเทียบกับลำตัว คอยาว สี่ถึงเจ็ด ฟุต และหนาอย่างกับลำตัวช้าง มีสองครีบข้างหน้าเล็ก และสองครีบใหญ่ด้านหลัง สำหรับใช้ในการว่ายน้ำได้เป็นอย่างดี โมซาซอรัส โมซาซอรัส เป็นกลุ่มกิ้งก่าทะเลที่คล้ายกับงู มันเป็นสิ่งมีชีวิตที่เคยมีชีวิตในยุคครีเทเซีย เชื่อว่าพวกมันมีวิวัฒนาการมาจากสัตว์กลุ่มกิ้งก่าและงู หลังจากที่มีการวิเคราะห์และวิวัฒนาการของมันแล้ว นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าเจ้าโมซาซอร์นั้นน่าจะเป็นบรรพบุรุษของงูและสัตว์ประเภทตะกรวดอย่างเช่นมังกรโคโมโด โมซาซอร์เป็นกิ้งก่าทะเลที่ว่ายน้ำได้รวดเร็วและเก่งกาจ โดยนักบรรพชีวินวิทยาเชื่อว่าเจ้าโมซาซอร์นั้นใช้ร่างกายในการว่ายน้ำที่คล้ายกับปลาไหล แต่จากผลการศึกษาโครงสร้างร่างกายล่าสุดได้มีการคาดการณ์ว่าเจ้าโมซาซอร์นั้นน่าจะว่ายน้ำลักษณะที่คล้ายกับปลาฉลามมากกว่าเจ้าโมซาซอร์เป็นสัตว์ที่สามารถปรับตัวได้ดีเพื่ออยู่ในเขตทะเลน้ำตื้นและอบอุ่น อีกทั้งยังเป็นสัตว์ที่หายใจด้วยอากาศและออกลูกเป็นตัวในน้ำ มันไม่ได้วางไข่บนชายหาดอย่างกับสัตว์เลื้อยคลานครึ่งบกครึ่งน้ำอย่างเต่าทะเล โครงสร้างและขากรรไกรและกะโหลกศีรษะของโมซาซอร์นั้นสามารถยืดหยุ่นได้คล้ายกับงู จึงคาดว่าเจ้าโมซาซอร์นั้นสามารถที่จะกลืนกินเหยื่อได้แบบทั้งตัวเหมือนงูได้ โดยใช้วิธีการล่าเหยื่อแบบดักซุ่มโจมตีอย่างรวดเร็ว เหยื่อของเจ้าโมซาซอร์นั้นมีตั้งแต่สิ่งมีชีวิตที่เป็นตัวอ่อน เช่นจำพวกสัตว์ทากทะเลและปลาหมึก ไปจนถึงสิ่งมีชีวิตที่มีเปลือกแข็งอย่างเช่นเต่าทะเล รวมไปถึงสัตว์ใหญ่ที่ดุร้ายอย่างเช่นปลาฉลามดึกดำบรรพ์ยักษ์ กิ้งก่าทะเลยักษ์ และแม้แต่เจ้าโมซาซอร์ด้วยกันเอง โมซาซอร์บางพันธุ์นั้นมีวิวัฒนาการที่พัฒนาที่มีรูปฟันหัวโค้งมนเหมือนเห็ดเพื่อใช้ในการบดขยี้เปลือกกระดูกแข็งๆได้อย่างสบาย เจ้าโมซาซอร์นั้นอาศัยกระจายอยู่หลายส่วนโลก เนื่องจากมีการค้นพบซากฟอสซิลในหลายพื้นที่ทั้งในอเมริกาเหนือได้แก่แคนาดาและสหรัฐอเมริกา นอกจากนี้ยังพบในเนเธอร์แลนด์ สวีเดน แอฟริกา ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ ญี่ปุ่น และเกาะเวกานนอกชายฝั่งขั้วโลกใต้ เจ้าโมซาซอร์นั้นมีสกุลย่อยที่หลากหลาย ตัวเล็กที่สุดนั้นมีความยาวอยู่ที่ประมาณ สาม เมตร ไปจนถึงตัวใหญ่สุดมีความยาวถึง สิบเจ็ด เมตรกันเลยทีเดียว เจ้าโมซาซอร์เป็นกิ้งก่าทะเลที่มีความดุร้าย และเป็นนักล่าอยู่ในระดับบนสุดของบ่วงโซ่อาหาร ซึ่งทำให้กิ้งก่าทะเลกลุ่มโมซาซอร์นั้น มันถูกตั้งฉายาว่ามังกรแห่งเจ้าทะเลดึกดำบรรพ์หรือทีเล็กแห่งมหาสมุทร เอาละในวิดีโอนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวว่างๆเนี่ยจะมา cast เกมให้ดูแล้วกันนะ คิดเห็นอย่างไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างวิดีโอนี้ หรือถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ และอย่าลืมกด Subscribe หรือกดติดตามไว้นะครับ เพื่อที่เพื่อนๆเนี่ยจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจาก มิสเตอร์ บี สำหรับวิดีโอนี้ สวัสดีครับ